วันหยุดยาวคุณทำอะไรกันบ้างครับ แต่คุณรู้ไหมครับ วันหยุดยาวของพวกเรา พวกเรามาเดินป่ากันครับ เรามาหาอะไรสักอย่างที่ตอบใจของเราได้ ซึ่งผมเชื่อว่าทุกๆคนที่มาเดินป่า รู้คำตอบของมันดีครับ หากใครยังไม่รู้คำตอบ ลองดูรอยยิ้มของพวกเรานะครับ รอยยิ้มที่กำลังจะเห็นต่อจากนี้ครับ
กำลังลงนะคะนู่นเราจะไปนู้นทุกคน
อืม
เห็นไหม เราจะขึ้นแล้วเราก็ลงเนี่ยจับจับข้างบนเออเออ
อ๋อ
ไหวไหม เอาไว้ถามเจ้าของเขาไงแต่น่าจะไซส์เล็กกว่ามึงอะที่เขาจะเล็ก แต่เขาจะดีกว่าไหมถามดูดิ
อืม ไปอีกที่หนึ่ง
วิ่งลงที่ให้ล้มได้อยู่ ล้มล้มไม่ได้ หนูลื่นมาแล้ว
อืม
นี่ก็ไหลเหมือนกัน ใช้ใช้
ตอนนี้เรา
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
เรามีทุกรสเลยนะฮะตอนนี้เรามีฝนตกแล้ว
จะลงเลยใช่ไหมแล้วผมก็แต่งเก็บอุปกรณ์เตรียมพร้อมจะ
ตอนนี้เราเริ่มใส่
พร้อมจะไปนู่นแล้วเนี่ย
กันฝนแล้วค่ะ
rain cover แล้วก็เสื้อกันฝนนะครับ
อ่ะ ถ่ายบรรยากาศด้วย ถ่ายฝนเห็นฝนปะ
นี่ครับ ตอนนี้ใส่เสื้อกันฝนเรียบร้อยแล้ว
โอเค
<laughs> พี่ทูพี่ทูเราเปียกหมดเลย เรากำลังลงไปข้างล่างนะครับ ฝนปกติก็ลื่นอยู่แล้วนะฮะ เจอฝนไปด้วย ดูด้านบน
นั่นคือจุดที่
กำลังมาแล้ว
นั่นคือจุดที่เราลงมา
นี่ครับ อันนี้คือจุดที่คนอีกทริปหนึ่งเขากำลังขึ้นไป เราลงมาจากตรงนั้น
เป็นเป็นจุดที่เราลงมา
ใช่ แต่วิวดีมากนะครับทุกคน ด้านล่างเนี่ย ถ้าเราด้วยตาเปล่าเราจะเห็นหมอกชัดมากเลย
ต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองนะคะบรรยากาศแบบนี้
จริงไหมคุณเจี๊ยะ
ใช่ฮะ
หาที่ไหนไม่ได้เลย
ต้องมาเดินด้วยตัวเองมันถึงจะแบบ ว้าว
นี่ต้องถามพี่ทู พี่ทูเปียกไปแล้ว
นุ่น หว่าวาโจตรงนู้นอ่ะ
อ๋อ ตรงนู้นเหรอครับ อืม
ป่าแรกนะคะพี่เขาเก่งมากเก่ง
ป่าแรกค่ะ
เออ
มากอ่า
ใช่พี่ไม่แน่ใจว่าจะมีป่าต่อไปหรือเปล่า
เอ้
เอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ย
พอเดินไปนานๆ
มันต้อง
ไปไปก่อนเลยพี่เมย์ครับ
เดินอันง่ายๆค่ะพี่
ไปไปสู้ๆครับทุกคน อันนี้ชายผู้ล้มไปแล้วหนึ่งครั้ง
ไม่เรียนแล้วเมื่อกี้ทำให้ทำให้ดูเป็นตัวอย่างแล้ว
<laughs> มันมันมากครับ แบบเหมือนเดินแบบในไอ้นี่เลยอ่ะ มันจะมีต้นไม้แบบตามทางอ่ะ
ตรงโคตรดีอ่ะ
อืม สวยอ่ะ อันนี้เดินมา
พออยากได้รูปอ่ะ
นะครับ อันนี้ ก็มีพี่ๆเขาเดินด้านหลัง <laughs> ตอนนี้เราเดินมาเราเห็นถนนด้านล่างแล้วนะครับทุกคน ดูดิแบบภูเขาแม่งสวยมากอะ นี่ครับทางลงฝนตกด้วยมันมาก
มัน
โอ้ยไหลกันไปแล้วว่ะ ระวังหญ้ามันบาดนะปอนหญ้าคานอะ
อ๋อ
ผ้าขาว
ลง
เสื้อผ้าที่ใส่แล้วอ่ะไม่เสื้อผ้าที่ใส่แล้วมันเป็น
ไม่ใช่เป็นถุงผ้าของปอนเหรอวะยาวๆที่เขาโชว์แน่เลยเขาน่าจะเอาไป
ชุดที่ต้องใส่พรุ่งนี้ไง
นี่ครับลง
ยัดใส่นั้นแน่เลย
ลงมาแล้วก็มากินมาม่า
เพราะว่าของพี่อะมันไม่ได้มีหูหิ้วไม่มีอะไรเป็นถุงซิปล็อกอ่ะ
เออไม่ชุดมาคือชุดกลับเอาฉันเอาไว้รถนะ
เขาน่าจะเห็นว่ามันไม่มีที่ใส่
โอ้โหเบรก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 เพื่อนเบรกไอ้ ตอนนี้เรากำลังเข้าไปน้ำตกลึกไปเรื่อยๆฮะ